สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็มาเยี่ยมน้องเมย์นะครับ น้องเมย์กับเจ้าพลายน้อยนะครับผม ก็คลอดเมื่อคืนครับ5 ทุ่มนะครับผมคุณแม่ ลูกสามนะครับผมนี่ก็เป็นเชือกที่สามนะครับ เป็นลูกเชือกที่สามของน้องเมย์นะครับผม ตอนนี้ก็ได้ลูกพลายนะครับพ่อพลายนะครับผม พลายน้อย ตอนนี้ก็แข็งแรงกินนมได้ทุกอย่างแล้วนะครับผม สุขภาพแข็งแรง ทุกอย่างเลยนะครับผมแข็งแรงหมด กินนมเองอะไรเองนะครับผมตอนนี้น้องก็ยืนหลับอยู่นะครับผม ก็คลอดเมื่อคืนครับ5 ทุ่มนะครับผมตอนนี้น้องแข็งแรงแล้วนะครับ กินนมเองเป็นแล้วนะครับผม ก็อยู่ที่เขาชีจันทร์นะครับผมสัตหีบนะครับผมเขตสัตหีบ เป็นลูก แม่เมย์กับพ่อพลายลีโอนะครับผม น้องก็ยังหลับอยู่นะครับ แม่ก็คลอดง่ายนะครับ เป็นช้างที่คลอดง่ายมากๆเลย คลอดง่าย นี่ครับเนื้อหนังดีนะครับผมเนื้อหนังดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกอย่าง น้องเมย์น้องลูกชายของน้องเมย์นะครับ กับพ่อพลายลีโอนะครับผม ก็คลอด5 ทุ่มนะครับผมคลอด5 ทุ่มเมื่อวานนะครับผมนี่น้องง่วงครับ น้องง่วงอยากนอนละจะนอนละ เดี๋ยวก็จะล้มตัวนอนละล้มตัวนอนละ <laughs> น้องอยากนอนละโอ้ยล้มแล้วนอนแล้วนี่หลับเองเลยนะครับ หลับเองเลย นะครับ น้องจะตื่นเองลุกเองหมดนะครับผมเพราะว่าน้องเขาแข็งแรง นี่ครับนอนแล้วอยากนอนแล้วหาที่นอนแล้วหานอนแล้วนอนแล้วนอนหลับแล้ว หลับเลยหลับเลยนอนเลยละ เจ้าพลายน้อยจะหลับเองแล้วนอนเองเลย แม่เขาขยับขาให้นอนแล้วนะครับผม แม่เขาขยับขาให้น้องนอนแล้วครับผมนี่ครับ หลับแล้ว ขอนอนก่อนนะครับหนูอยากนอนแล้วครับผม ผมอยากนอนแล้วนะครับผมนี่ครับดูครับ นี่ครับลูกเองเลยนะครับผมแข็งแรงมากๆนะครับเป็นช้างน้อยที่แข็งแรงมากๆสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างนี่ครับนอนเองลุกเองครับผม พ่อพลายน้อย
บ้านก็มาสนุกเด้อมาสนุก ใจ
นอนเองสบายนี่ตัวเล็กนี่
ตัวดัก ดอด ดาวดาวอยู่ก่อน มันไม่ เจอใจ
แม่เขาก็เลี้ยงลูกเก่งมากนะครับแม่เขาเลี้ยงลูกเก่งแล้วก็ดูแลลูกเก่งหานมแล้ว อยากกินนมแล้ว อยากกินนมเองแล้วจะกินนมก่อนนะครับ กินเลย กินนมเองเลยนะครับเก่งไหมครับเก่งมากๆ <laughs> กินนมเองเลยนู่นครับ หานม <laughs> แม่เขาก็เก่งมากนะครับแม่เขาก็เลี้ยงน้องเก่ง
หานมมาพอได้น่ะ มือก็หอน ตาเนี่ยมันจะเห็นกันไหนเด้
<laughs>
แมวก็พอ มันมาตีหอนได้วันนี้นะเลย
แม่เขาหันมาแล้วแม่หันนมมาให้แล้ว แม่หันนมมาหาแล้วไปทางพุ่นหล่ะไปทางพุ่นไปกินนมทางพุ่นเด้อไป
นั่นเนี่ยสอน
ไปแล้วเห็นแล้วหานมเจอแล้วหานมเจอแล้วนี่หาพ่อเองแล้วเห็นไหม หาพ่อแล้ว หานมเห็นแล้ว <laughs> หานมเห็นแล้วโอ้ นี่หานมเป็นแล้วหาเก่งเลยวันนี้ เห็นไหมหานมเป็นแล้วนะครับผม เก่งมากๆเลยนะครับผม กินนมเก่งด้วยนี่หาเองเลย
เรียน อยู่ในพุ่นนะ อยู่ใน เออ
หานมเป็นเลยเก่งดีๆนะ
แต่บอลอุโมงค์นี่ได้เข้าเที่ยว อุโมงค์เขาเกี่ยวตะกี้
เก่งมากๆเลยนะครับเป็นช้างที่แข็งแรงมากๆเลย
อุโมงค์ต้นย่าง
น้องแข็งแรงจริงๆนะครับผม
เขามีคนเข้าได้เนาะ มันเห็นมันอยู่ มันก็มีอยู่ซ้ำนั่นแหละมีได้เป็นแบบนี้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ